อันนี้ไม่ใช่ยาของอาจารย์โอนะเนี่ยบอกว่ายาของอาจารย์โอ อ้าวเดี๋ยวผมจะให้เขายกมันอาจจะตกเดี๋ยวผมดูวันนี้พี่ทิพย์จะมาเป็นพยานพี่ทิพย์เพิ่งที่จริงรู้จักพระเจ้านานแล้วแต่ยังไม่เชื่อพระเจ้ายังไม่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าเราอาจจะเคยเห็นหน้าพี่ทิพย์เดี๋ยวพี่ทิพย์แนะนำตัวก่อนชื่ออะไรอายุเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ ชื่อสุทธิการอาริยาตอายุ 49 ปีค่ะ
รู้จักนะพระเจ้ามานานหรือยังรู้จักพระเยซูมานานหรือยัง
รู้จักมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะเพราะยายชอบพาไปโบสถ์ค่ะ
แต่ไม่ได้รับเชื่อ
ค่ะ
แล้วก็หลงหายออกจากทางของพระเจ้าไป
ค่ะ
เอา
ไปเอา
หลายอย่าง
ค่ะ
แต่ไม่เอาพระเจ้าจนกระทั่งเราเคยมีโอกาสคุยทางโทรศัพท์อธิษฐานเพราะพี่สาว
ค่ะพี่ติ๋ม
แนะนำให้มาอธิษฐาน ก็เลยอธิษฐานก็มีฝ่ายวิญญาณโผล่ เมื่อฝ่ายวิญญาณโผล่ตอนนั้นก็สงสัยไม่เอาจริงเอาจังจริงไหมพี่ทิพย์
ค่ะ
เหมือนจะแวบออกนอกทางของพระเจ้าละ
ค่ะ
ตอนนั้น เป็นโรคอะไรบ้าง
ตอนปี 61 เดือนกรกฎาคมแต่จำวันที่ไม่ได้เป็นถุงน้ำในรังไข่ข้างขวาประมาณ 13 เซนหมอบอกไปทำอะไรมาทำไมถึงปล่อยขนาดนี้ปล่อยให้แตก เรายังไม่ถึงขั้นแตกหมอว่าไม่กลัวแตกหรอเราก็บอกไม่เราไม่รู้ แล้วหมอก็นัดอีก2 เดือนต้องประคับประคองให้ ถุงน้ำอ่ะให้ถึงเวลาจนหมอผ่า หลังจากนั้นก็ป่วยมาเรื่อยๆปี 63 และ 64นี่คือยานะคะ ที่กินไม่รู้จักจบกินไม่รู้จักหาย เป็นซ้ำซากอยู่อย่างนั้น ยาเหมือนเดิมยาตัวเดิม แต่ก็เหมือนว่า กินตัวนี้ตัวนี้เป็นใหม่กินตัวนี้ตัวนี้เป็นเพิ่มกินตัวนี้ตัวนี้เป็นเพิ่ม
ซูมมาใกล้ๆกินยาแรงมาก
ค่ะ นี่คือยานะคะ
นี่คือยาหมอสั่งจ่ายนะคือไปหาหมอกินมันอยู่อย่างนี้อันนี้กี่ปียาทั้งหมดมันก็ทิ้งไปบ้างเนาะ
ค่ะ 2 ปีค่ะ2 ปีปี
2ปี
63 และ 64 ค่ะ
ยาอะไรมึงผมก็ไม่รู้เนี่ย ยาแก้ทางเดินปัสสาวะยาหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นลดอาการเคืองกระเพาะยากินตอนกลางคืน
จนจำไม่ได้ว่า ยาแก้ปวดยาน้ำในหูไม่เท่ากัน
เจ็บกล้ามเนื้อไม่มีสาเหตุอันนี้อะไรอีกเนี่ยห้ามบดกินรักษาแผลก็จะเป็นโอ้โหเยอะแยะเลยนะ
ค่ะ เยอะแยะค่ะ
จนกระทั่งมาอธิษฐาน
มาอธิษฐานที่โบสถ์ขอพระเจ้าในการรักษาโรคต่างๆในร่างกายให้หายให้ดีขึ้นให้เป็นคนที่แข็งแรง ขับรถก็ไม่ได้ต้องอาศัยสามีเราก็เกรงใจเขา
สามีไม่เชื่อพระเจ้าด้วย <laughs> ก็มีการต่อสู้ในครอบครัวนะแต่ว่าเขาเลือกเอาตอนแรกเกือบไม่เลือกเอาแต่มีพี่เลี้ยงที่ดีก็หนุนใจมาเหมือนหลายๆคนที่นี่
ค่ะ ค่ะ
รับเชื่อเมื่อไหร่เดี๋ยวก่อนเอาพูดนึงรับเชื่อเมื่อไหร่ที่เอาพระเจ้าจริงๆกลับมาแล้วไม่หันหลังกลับเมื่อไหร่
เมษาพฤษภานี่ค่ะ ปี65นี่ค่ะ เอาจริง ๆ จังๆค่ะ อาจารย์โอก็บอกว่าให้ไปอ่านพระคัมภีร์ เอออ่านพระคัมภีร์อ่านยังไง อ่านพระคัมภีร์อ่านยังไง ก็อ่านยังไงก็อ่านก็อย่างนั้นนะคะแต่เราอธิษฐานเราขอพระเจ้า เราขอสติปัญญา เราขอความจำในการอ่านพระคัมภีร์ ให้จดจำเอาการอธิษฐานทุกวันอธิษฐานทุกวันเราก็มีการอ่านพระคัมภีร์มากขึ้น เราก็อ่านพระคัมภีร์ได้ และทุกวันนี้ก็อ่านพระคัมภีร์มาตลอดค่ะ
เอเมน แล้วมันหายไปเลยเหรอโรคเนี้ยเพราะว่าพี่ทิพย์ก็มาอธิษฐานวางมือตลอด ก็ล้ม การล้มคือการยอมคือล้มเนี่ยคือทั้งฝ่ายวิญญาณล้มด้วยผีล้มด้วยอ้วกด้วยออกด้วยเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องล้ม ก็มาเรื่อยๆ และมันหยุดกินไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยยาพวกเนี้ยเพราะกินก่อนมาโบสถ์ด้วย ก่อนที่จะเชื่อพระเจ้ากินอยู่อย่างนั้น
กิน
หยุดเมื่อไหร่เนี่ย
หยุดประมาณเดือนกุมภาค่ะ กุมภาปี65นี่ค่ะ
นั่นตั้งแต่เริ่มต้นอธิษฐาน
ค่ะตั้งแต่เริ่ม
แต่ยังไม่ได้กลับมายังมาไม่ได้มาโบสถ์แต่ผมอธิษฐานให้เขานะใช่ไหมปวดหัวเป็นโควิด จะไปโรงพยาบาลอธิษฐานให้ตลอด จนกระทั่งเขาเริ่มต้นเดินหน้ากับพระเจ้าก็เริ่มต้นหยุดกินพวกนี้
กินพวกนี้ค่ะ
ปัจจุบันกินกี่อัน
ปกติ เดี๋ยวนี้แค่ความดันค่ะ เพราะยังไม่ได้ไปหาหมอค่ะ ความดัน2 เม็ดค่ะ ตอนเช้าแค่นั้นนะคะ
แค่นั้นเอง
ค่ะ
เมื่อก่อนทำอะไรไม่ได้ และตอนนี้ทำอะไรได้
ตอนนี้ปั่นจักรยานได้ ขับรถยนต์ได้เองไปนู่นมานี่นั่นได้ตลอดเวลาค่ะ โดยที่เราไม่ต้องอาศัยสามี เราต้องไปหลาย ๆ ที่เราไปได้หมด เมื่อก่อนขับรถก็ไม่ได้ เพื่อพอขึ้นรถเวียนหัวต้องจอดรถบางทีจอดรถกลางทางก็มีค่ะ ก็ต้องเรียกสามีมารับให้กลับบ้านค่ะ
นอนหลับได้ไหม
นอนตอนช่วงแรกจะนอนไม่หลับเปิดอาจารย์โอ เปิดคลิปอาจารย์โอฟัง แล้วคนข้างตัวก็บอกทำอะไรอ่ะน่ารำคาญเราก็บอกโอ๊ยทำยังไงพระเจ้า เราก็อธิษฐาน นอนไม่หลับ เราก็ลุกขึ้นมาตี 1ตี 2เราก็อธิษฐานอธิษฐาน ทุกวันนี้อธิษฐานทุกคืนในการนอนหลับ หลับตั้งแต่กลางคืนจนถึงเช้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เอเมนตบมือขอบคุณพระเจ้า ที่ผมให้เขาขึ้นมาเป็นพยาน บางครั้งการอัศจรรย์มันเริ่มต้นเปี้ยงเกิดขึ้นทีเดียวดีขึ้น แต่มันมีการต่อสู้กลับเข้ามา แม้กระทั่งตัวผมเองก็มีการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณ ดังนั้นเมื่อดีขึ้นแล้วต้องรักษาชัยชนะ พี่น้องพูดประกันรักษาชัยชนะ
รักษาชัยชนะ
เราต้องติดสนิทกับพระเจ้า เราต้องเดินหน้ากับพระเจ้า เขาได้หมายสำคัญอธิษฐานปวดหัวก็ปวดหัวหายแต่อีก 2-3 วันก็กลับมา
ปวดหัวหาย เป็นเหมือนเดิม
กำอีกเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าอีกและก็อาการฝ่ายวิญญาณก็ออกก็ดีขึ้นจนกระทั่งเราบอกว่าเราจะมานั่งอธิษฐานอย่างนี้ไม่ได้ต้องเอาพระเจ้าจริง
จริงๆค่ะ
เอาจริงๆมีอะไรหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้บอกกับพี่น้องจากที่เรารู้จักพระเจ้าแต่ไม่ได้เอาพระเจ้าจริงๆจังๆจนมาป่วยยังหาสาเหตุไม่ได้เดี๋ยวขอถุงดำด้วยเดี๋ยวจะเอาใส่ถุงดำเอาถุงใหญ่ๆมาด้วยเดี๋ยวจะเทให้พี่น้องดูว่ามันเยอะขนาดไหน นะมีอะไรบอกพี่น้องหนุนใจพี่น้องหน่อยว่า มาหาพระเจ้า มาพึ่งพระเจ้ายังไงอธิษฐานมาหนุนใจพี่น้องเลยก่อนอธิษฐาน
อยากให้พี่น้องมาโบสถ์ทุกๆอาทิตย์นะคะมาอธิษฐานกับพระเจ้า เรามีอะไรเราทูลขอพระเจ้า จงทูลขอเราและเราจะตอบเจ้า แล้วพระเจ้าก็ให้จริงๆค่ะและพระเจ้าก็ให้สิ่งที่ตอบ ก่อนที่จะมานี้ปวด ถ้าปวดนี้ปกตินี่เมื่อก่อนนี้ต้องกินยาแก้ปวดแล้วใช่ไหมคะปวดนู่นปวดนี่กินยากินยาเราไม่ได้อยู่ในทางของพระเจ้าแต่ในนี้รู้เลยว่าการปวดมันเป็นยังไงอยู่ดีๆเรามาปวดเราไม่บอกไม่ใช่ฉันจะอธิษฐานฉันจะขอพระเจ้า ขอพระเจ้าเท่านั้นอธิษฐานขอมือข้างนี้ไม่รู้เป็นอะไรก่อนจะมาคันมือคันทุกๆนิ้ว ต้องเกาต้องเอาคาลาไมทา มาโบสถ์นี่ก่อนเมื่อคืนก็บอกว่าพระเจ้า ลูกขออธิษฐานในการรักษามือที่คันนี้ ลูกจะไม่ไปหาหมอลูกจะอยู่ในทางของพระเจ้าลูกจะอยู่กับพระเจ้าพระเจ้า โปรดให้ลูกหายด้วยและมือนี้ก็หายคันค่ะ
เอเมน
เอเมนค่ะ
เอเมน เอเมนมันมีฝ่ายวิญญาณร่วมด้วยนะ
ค่ะ
ดังนั้นพระเจ้าบอกอย่ากลัวมนุษย์ที่ฆ่าได้แต่กายแต่จงกลัวพระเจ้าที่ฆ่าได้ทั้งร่างกายและจิตวิญ ดังนั้นพระเจ้าสามารถรักษาทั้งฝ่ายวิญญาณและฝ่ายร่าง ต้องเอาพระเจ้าจริงๆนะ วอกแวกวอกแวกได้ไม่ได้ ไม่ได้เอเมน ตอนนี้มีอาการอะไรไหม
ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อวานอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานเราจะต้องให้มาโบสถ์ให้ได้ค่ะเราต้อง ทุกอย่างให้ที่บ้านให้เรียบร้อยเรามาถึงที่นี่
เอเมน
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เอเมนมาถือไมค์ผมจะให้เทใส่ถุงเราจะไม่กลับมาใช้อีกแล้วเอามาเดี๋ยวพี่ทิพย์มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะพี่เบิ้มถือถุงขึ้นมาข้างบนเลยนี่โชว์สิว่ามันย่วมเลยกำมือบนห้องซูมมาใกล้ๆหน่อยมันเยอะขนาดไหนใส่ลงไป เนี่ยเยอะแยะเลยย่วมใส่ลงมาอีกสูงๆไม่ได้โอ้โหยานี่ถ้าจะขายได้เป็นหมื่นแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ย่วมลงไปไม่เอาแล้วนะไม่กลับไปเอาถุงนะถุงนี้โอ้โหแต่ เอามาย่วมโชว์ย่วมโชว์เอาชกชูไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพี่เบิ้มมาอีกถุงนึงเดี๋ยวจะ ห้ามใครไปเก็บกินนะ ห้ามแล้วนะนี่เดี๋ยวไปเผานี่ ยาเนี่ยโอ้โห เยอะเลยนะ ถ้าเปลี่ยนเป็นวิตามินน่าจะดีนะเนี่ย ครับไอ้ยาคุณหมอคุณหมอเลยนะครับพวกเนี้ยนี่นะเอเมนใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เขาต้องเดินหน้ากับพระเจ้านะเอเมนตบมือขอบคุณพระเจ้า